หนังสือเรียนสาระทักษะการเรียนรู้ รายวิชา ทักษะการเรียนรู้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเล่มนี้ เรียบเรียงตามโครงสร้างรายวิชา และคำอธิบายรายวิชาทักษะการเรียนรู้ หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการในพุทธศักราช 2564 เนื้อหาภายในเล่มได้ปรับปรุงเลือกสรรข้อมูลที่มีความทันสมัยจากแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ เช่น กระบวนการจัดการความรู้ตามโมเดลปลาทู จากสถาบันส่งเสริมการจัดการความรู้เพื่อสังคม นอกจากนี้ยังมีอินโฟกราฟิก สรุปเนื้อหาที่ช่วยให้ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและทบทวนเนื้อหาได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีข้อสอบก่อนและหลังเรียนสำหรับเนื้อหาทุกบทเรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถทดสอบความเข้าใจของตนเอง พร้อมปรับปรุงและพัฒนาได้อย่างตรงจุด โดยเนื้อหาของหนังสือจะเน้นไปที่การส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาทักษะในด้านการแสวงหาความรู้ด้วยตนเองจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ และสามารถต่อยอด ประยุกต์ใช้ รวมไปถึงการเผยแพร่ความรู้ที่ได้มาต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งทักษะเหล่านี้เป็นทักษะที่จำเป็นไปตลอดชีวิต นอกจากนี้ยังมี QR Code เป็นสื่อส่งเสริมการเรียนรู้ต่างๆ ที่น่าสนใจ การสแกน QR Code ทำได้โดย 1. สแกน QR Code ด้วยกล้อง iPhone 2. สแกน QR Code ด้วยแอปพลิเคชัน Line 3. สแกน QR Code ด้วยแอปพลิเคชันต่างๆ